ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะคุณยายก็แกงหน่อไม้ดองนะคะใส่หมูสามชั้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะยายไปเก็บผักมาแล้วเนี่ยอะไรนะโอ้โหระพาเนาะนี่นะคะคุณผู้ชมคุณยายทำแกงหน่อไม้ให้นะคะโอ้โหน่ากินมากๆเลยอันนี้ยายเอาหน่อไม้ของใครทำ
เก็บ ในกระปุกอะแมวมามา
เนาะของภูกระดึงจังหวัดเลย
เนาะป่องให้มาขวดนึง
อืมจ้ะ
แต่ว่าอันทำเก่าให้
อืมแต่ยายบอกว่ากลัว
ลอยไปหมด
ยายบอกว่ากลัวมันจะเปรี้ยวเนี่ย
ก็ล้างน้ำสองทีไม่เปรี้ยว
อืมเปรี้ยวก็ไม่เป็นไร
เท่าไรหรอก
อืม เปรี้ยวก็ไม่เป็นไรอ่ะคุณยายลองชิมดูสิคะ
เดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวคุณยายชิมก่อนนะคะคุณผู้ชม
ก็เนาะน้ำจากนั้นก็พอ
จ้ะพอแล้วยาย โอเค ใส่ผักก็จบ
แม่มันก็คิดท้อง
นี่คุณยายชิมหน่อไม้ดองก่อนนะคะ โอเคไหมคะคุณยาย อ่ะ พอดี เอาผักมาใส่เนาะ
ดี
อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ
เออแต่ใบโหระพา
นี่นะคะ โอ้ยายทำไมยายไปเก็บใบโหระพาได้ล่ะ ยายไปเอามาจากไหน
แม่ไปเอาขอก้อนกิ่งนึงขอตะของอยู่ตรง
ของของบ้านตัวเองไม่มีใช่ไหมอ่ะ
เออไม่ใบมันมีต้นหนึ่งงามของมัน
ยายใส่เลย เนาะ อ่า
อยู่ต้น
จ้ะ
จะโอ้
นี่นะคะคุณผู้ชม คุณยายไปขอใบโหระพาเพื่อนบ้านมานะคะ แล้วเดี๋ยวคุณยายจะเอาใส่หน่อไม้นะคะ
กิ่งหนึ่งมา
อืม ยายเทใส่เลย อันนี้จบขั้นตอนของแกงหน่อไม้ดอง
เดี๋ยวแล้ว
ใส่หมูสามชั้นนะคะคุณผู้ชม อ่า คุณยายใส่ผักเข้าไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เมนูนี้คุณยายทำอร่อยมากนะคะ พี่นัทบอกว่ายายทำอันนี้อร่อย อืม
ขาย
อันนี้ยายใส่โหระพาเข้าไป
ขายเกลือ
จ้ะ โอเค จบขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว
เกี่ยวเทศ
ยายร้อนร้อนร้อน